อริยสัจ คือความเป็นจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ควรกำหนดรู้ สมุทัย คือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ ควรละ นิโรธ คือความดับทุกข์ ควรทำให้แจ้ง และมรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ควรทำให้เกิดขึ้น
พระพุทธองค์ ทรงแสดงปฐมเทศนาจบแล้ว ท่านโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันคนแรก
อัญญาโกณฑัญญะอัญญาโกณฑัญญะโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ
ข้าพระองค์ขอบรรพชาเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา
เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด
พระพุทธองค์ได้ประทานบรรพชาท่านวัปปะ วันแรม1 ค่ำ ท่านภัททิยะ วันแรม2 ค่ำ ท่านมหานมะ วันแรม3 ค่ำ และท่านอสิชิ วันแรม4 ค่ำ พอถึงวันแรม5 ค่ำเดือน8พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาอนัตตลักขณสูตร
ขันธ์ห้าได้แก่รูปคือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกสุขความทุกข์ สัญญา คือความจำมั่นหมาย สังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือความรู้อารมณ์ต่างๆสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเขา สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา
หลังจากฟังพระธรรมเทศนา ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์